สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิดีทัศน์รอบรั้วเมืองสามอ่าว ซึ่งครั้งนี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคสำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กำหนดสถานที่สอบณพระอุโบสถวัดกุยบุรีอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นผู้อัญเชิญอาหารเพลและสิ่งของพระราชทานนำมาถวายแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้ารับการสอบจำนวน เก้าสิบหก รูปมีพระราชรัตนวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าอาวาสวัดกุยบุรีเป็นประธานสงฆ์นางธิตยาภาเจริญเหรียญนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมพิธี ในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ที่ศาลา แปดสิบ ปี พระราชเมธาภรณ์ วัดธรรมิการามวรวิหาร นายเสถียรเจริญเหรียญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนางธิตยาภาเจริญเหรียญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด นำหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระครูมนูญธรรมากร เจ้าคณะอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมิการาม เป็นประธานสงฆ์ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงความสักการะ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม ที่บริเวณชายทะเลอ่าวประจวบคีรีขันธ์ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ณ ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานพิธีประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการ ทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อนทะเลอ่าวไทย ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า และเปิดโครงการกระจายสินค้าประมงพื้นบ้านสู่ผู้บริโภค โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ รองอธิบดีกรมประมง ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายชาวประมง และประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธี ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกอบพิธีบวงสรวงพระรูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จากนั้นได้ประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อนทะเลอ่าวไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวซึ่งเป็นมาตรการที่ประกาศกำหนดโดยอธิบดีกรมประมง ห้ามมิให้ผู้ใดทำการประมงในพื้นที่ทะเลอ่าวไทย ในพื้นที่ตั้งแต่ปลายแหลมเขาตาม่องไล่ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถึงอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครอบคลุมพื้นที่ในทะเล สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ระยะเวลาห้ามทำการประมง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ในส่วนของการศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาคลื่นทะเลกัดเซาะชายฝั่ง และการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอย่างเป็นระบบ นางสาวพิมพัทราวิชัยกุล ประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการ ได้เดินทางมาศึกษาดูงาน และตรวจสภาพพื้นที่ที่รับผลกระทบจากปัญหาคลื่นทะเลกัดเซาะชายฝั่ง ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีนายคมกฤษเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายอำเภอปราณบุรี นายปรีดาสุขใจ นายพิรศักดิ์จิวัฒนโรดม นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวตำบลปากน้ำปราณให้การต้อนรับ โดยคณะกรรมาธิการได้รับทราบรายงาน โครงการเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเล หาดปราณบุรี ความยาว แปดร้อยแปดสิบแปด เมตร ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมงานก่อสร้าง มีรูปแบบการก่อสร้างแบบเขื่อนคอนกรีตขั้นบันได สำหรับการจัดการประมงในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพีระทองโพ หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะ ลงพื้นที่สะพานปลาอ่าวน้อย ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อตรวจติดตามการจัดการประมงอย่างยั่งยืน ของศูนย์แจ้งเข้าแจ้งออกเรือประมง หรือปีโป้ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือสอนชน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล โดยได้รับฟังรายงานจากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการเรือประมง ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งการควบคุมการจับสัตว์น้ำให้เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการประมงอย่างต่อเนื่อง ทำให้การทำผิดกฎหมายลดน้อยลง ตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติและศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนที่ตระหนักถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการขับรถที่ไม่มีวินัยและไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเฉพาะกรณีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยกุลหรือหมอกระต่ายบริเวณทางม้าลายหน้าสถาบันไตภูมิราชนครินทร์กรุงเทพมหานครจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะได้สั่งการให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกจังหวัดจัดกิจกรรมสัปดาห์รณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมปรับปรุงทาสีทางม้าลายบริเวณหน้าโรงเรียนประจวบวิทยาลัยถือเป็นกิจกรรมนำร่องเนื่องจากเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดและเป็นเขตเมืองที่มีการจราจรพลุกพล่านพร้อมกันนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงทางข้ามทางม้าลายตามจุดต่างๆในทุกอำเภอให้มีความปลอดภัยตีเส้นชะลอความเร็วก่อนถึงทางข้ามปรับปรุงเครื่องหมายจราจรจัดทำป้ายเตือนและป้ายสัญลักษณ์ต่างๆให้ผู้ขับขี่และผู้ข้ามถนนเห็นชัดเจนโดยให้รณรงค์ประชาสัมพันธ์การขับขี่ปลอดภัยตลอดทั้งปีไม่ใช่เฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้น ในเช้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมคณะได้ลงเรือตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบอุทกภัยและรับฟังข้อมูลสถานการณ์น้ำในพื้นที่บ้านโคกตาหอมหมู่เก้าตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงทำให้พัดพาตะกอนทรายมาทับถมบริเวณปากคลองเป็นสาเหตุให้การระบายน้ำไม่สามารถระบายออกจากพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังโดยมีนายอภิญญาศักดินันท์ในอำเภอทับสแกพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้การต้อนรับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เยี่ยมบ้านผู้ประสบภัยพร้อมมอบถุงยางชีพและน้ำดื่มจำนวนสองชุดให้แก่นางสุขนินดำและนางจันเต็มในพื้นที่หมู่เก้าตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยในเบื้องต้นและได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายหลังสถานการณ์เริ่มคลี่คลายต่อไป ด้านการส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายสินค้าแก่กลุ่มเกษตรกรสำนักงานธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสาขาในสังกัดร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจัดโครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัยตลาดเกษตรปลอดภัยธกสโกกรีนโดยกำหนดเปิดจำหน่ายทุกวันจันทร์และวันอังคาร ของทุกสัปดาห์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเพื่อต้องการให้เกษตรกรลูกค้าธนาคารธกส เห็นถึงความสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนการผลิตโดยเน้นกระบวนการผลิตจากวัสดุธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและยังเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรตลอดจนส่งเสริมผู้ซื้อให้เห็นความสำคัญในการบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แล้วพบกันใหม่กับรอบรั้วเมืองสามอ่าวในเดือนต่อไปสวัสดีค่ะ